พาไปไหว้พระหลวงพ่อโตวัดไชโยวรวิหาร ที่จังหวัดอ่างทอง ก่อนจะไปไหว้พระเราก็มาเล่นน้ำสงกรานต์กันก่อนนะคะคุณผู้ชม
คนเราไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ไม่เอาแต่ เธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมอง ว่าเราไม่หมดกันนะตั้งที่จะมากันว่าเธอยังไม่เห็นฉันก็ไม่ใช่เธอบอกว่ามันห่วยได้ยินนะมันจะป่วยเอาไว้กันดีนะเขาจะไม่มาจับหัวใจ
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel ด้วยนะคะ วัดไชโยวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่ที่อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง เป็นวัดราชเก่าแก่ สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่มาปรากฏมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ก็เมื่อตอนสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี) เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร ได้มาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยใช้เวลาในการสร้างเกือบ 3 ปี เป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิ ฉาบปูนสีขาวไม่ได้ปิดทอง ประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง มองเห็นได้จากที่ไกล เขาว่ากันว่าถ้าคนไหนเป็นคนไม่ดีก่อกรรมทำชั่ว ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในวิหารนี้ได้ ถ้าเข้ามาแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่กำลังล้มทับเขาอยู่ เมื่อปีพ.ศ. 2421 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสมาที่นี่ ในปีพ.ศ. 2430 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้า ให้ปฏิสังขรณ์วัดไชโยขึ้นใหม่ทั่วทั้งพระอาราม เมื่อมีการสร้างพระวิหารก็จำเป็นต้องมีการกระทุ้งราก พระพุทธรูปองค์ใหญ่ทนการกระเทือนไม่ได้ก็พังทลายลงมา จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทดแทนพระพุทธรูปที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้สร้างไว้ และได้ยกฐานะของวัดไชโยขึ้นเป็นพระอารามหลวง แล้วพระราชทานพระนามพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นใหม่ว่า พระมหาพุทธพิมพ์ เมื่อสังเกตดีๆนะคะ วัดนี้จะเป็นลักษณะสไตล์ยุโรป ซึ่งเป็นสไตล์ที่รัชกาลที่ 5 ท่านโปรดปรานเป็นอย่างมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็เข้ามาที่พระอุโบสถกันนะคะ ข้างในก็จะมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ ผนังทุกด้านมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพุทธประวัติ ฝีมือช่างในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อจากนั้นเราไปที่วิหารสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี)กันค่ะ อยู่ริมฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานี่เอง สมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี)นั้น ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ท่านเป็นเจ้าอาวาสที่วัดระฆังโฆสิตาราม เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในด้านพระปฏิบัติ จนสำเร็จวิปัสสนาญาณกรรมฐานชั้นสูง อีกทั้งท่านยังเป็นผู้ค้นพบพระคาถาชินบัญชร บทสวดมนต์ที่สามารถป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ท่านกันก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ